สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับพี่แสตมป์เองนะฮะวันนี้พี่แตมก็จะมาทำการรีวิวสกุชชี่ที่แพงที่สุดในคอลเลกชันของพี่นะครับ9อันดับเลยนะฮะซึ่งพี่เคยทำไปแล้วเมื่อนานมาแล้วเมื่อ2เดือนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนที่3นะครับในการที่พี่เริ่มเก็บสกุชชี่นะฮะแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดเลยนะครับผมโดยทั้งหมดที่พี่ทำวันนี้ก็พี่จัดมาเป็น9อันดับที่แพงที่สุดนะครับอ่ะแล้วก่อนนะครับที่เราจะไปรีวิวดูสกุชชี่ของพี่กันนั้นพี่มีข่าวบอกนะครับก็คือน้องๆคนไหนที่อยากได้ English Bread นะครับซึ่ง English Bread นั้นเป็นของ ibloom นะครับเป็นรุ่นเก่านะตอนนี้นะครับได้ข่าวว่ามีกิจกรรมแจกอยู่นะฮะที่ช่องพี่เฟย์ Smiley Faye นะครับซึ่งน้องๆหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมฮะว่าพี่เฟย์ Smiley Faye คือใครนะครับแกคือเจ้าของร้าน Toy Box Shop นะครับหรือว่าสกุชชี่ที่เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างของประเทศไทยนะครับคิดว่าหลายๆคนคงรู้จัก Toy Box Shop นะฮะคนไหนอยากได้ English Bread เดี๋ยวนี้ราคาตีไปชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นนะครับน้องๆสกุชชี่ rare หายากครับถ้าใครอยากได้ให้รีบไปกด Subscribe แล้วไปดูคลิปที่แกแจกได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มแจกแล้วตอนที่ 40,000 sub นะเฮ้ยถ้าใครยังไม่รีบไปนั้นรีบไปกดเลยนะครับไปกดดูช่องน้องเฟย์เดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวจะพลาดนะแล้วได้ข่าวว่า 100,000 sub นางแจกกล้องด้วยนะจ๊ะโอเคครับรีวิวนะครับสกุชชี่ที่แพงที่สุด9อันดับของพี่โอ้โหแล้วเวลาทุกครั้งที่พี่ซื้อสกุชชี่ที่แพงนะครับมันแพงก็จริงแต่มันดีต่อใจอ่ะพูดง่ายๆนะครับโอเคครับจากอันดับที่9นะครับของพี่ที่แพงที่สุดนะครับในคอลเลคชันของพี่ก็ I Love Peach ของ iBloom นะครับซึ่งตัวเนี้ยพี่มี2สีนะครับแต่พี่เอามาให้ดูสีเดียวเนาะนี่ตัวนี้พี่ก็เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันครับซึ่งตัวนี้ก็เริ่ม rare ระดับแล้วครับนี่ เนื้อสวยมากๆเนาะคือพี่คลั่งไคล้พีชมากเรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้เป็นมีความบูชาสกุชชี่อยู่หลายชิ้นนะฮะทั้งพีชกล้วยอะไรก็ชอบมากๆตอนแรกที่พี่เห็นครั้งแรกนะครับพี่บอกพี่เวลาพี่ไปร้านนะพี่ตอนที่พี่รู้จักสกุชชี่ใหม่ๆนะครับพี่ก็จะถามว่าพี่ตูดมีปะสกุชชี่ตูดร้านก็งงสกุชชี่ตูดเอาก็จริงๆเนี่ยมันเหมือนตูดอะอันดับหนึ่งที่พี่ชอบพีชเลยคือกลิ่นพีชของไอบลูมเรียกได้ว่าหอมหอมเข้าสู่ปอดพี่เลยฮะคือมันหอม ส่วนราคานะครับพี่ตีไปตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 บาทนะครับเป็นรุ่นเก่าอะเนาะสวยมากๆเลยขอบีบหน่อย Baby Bear ของ iBloom นะครับซึ่งตัวเนี้ยพี่มีอยู่2สีนะครับคือสีนี้กับสีชมพูนะซึ่งตัวเนี้ยราคาคร่าวๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 1,100 บาทนะ หอมช็อกโกแลตมากๆเลยฮะดูดิเราก็บีบให้น้องดูเลยนะ มันต้องบีบเข้าถึงรสพระธรรมอย่างนี้น้องๆเอาสิ ต่อไปนะครับผมอันดับที่7นะครับที่พี่ได้มาก็จะเป็นของ iBloom นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นเก่าวะแหละนะครับเป็นสีขาวนะมันไม่ค่อย slow เท่าไหร่หรอกแต่มันหายากไงเลยซื้อมาชอบหน้าตรงแมวนงแมวน้ำมากนะจ๊ะดีงามมากต่อไปนะครับอันดับที่6นะครับที่พี่ได้มานะครับก็เพิ่งได้มาเมื่อวานเองนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยพูนิมารุนะครับเป็นจัมโบ้นะจัมโบ้พูนิมารุเลมอนฮะเป็นมะนาวยักษ์คือช่างคิดเนาะ กลิ่นหอมมะนาวแต่ลมคือพี่คิดว่าเหมือนกลิ่นสไลด์อ่ะโคตรมหาควายฮะชิ้นนี้ชอบชอบแบบซึ่งพี่ไปซื้อที่ร้านนะฝนนะครับซึ่งก็เกือบหมดแล้วเหลืออยู่2ชิ้นก็ขออนุญาตสอยมานะจ๊ะนี่ชอบชอบ โอ้ยอย่าบังสิ นี่ฮะ สโลว์มากๆของพูนี่มารู้ว่าชอบมากๆเลย นะฮะ ดูดิเหมาะเนาะ ต่อไปนะครับผมอันดับที่ 5 นะครับกับสกุชชี่ที่เรียกว่าแพงเป็น Snowy ibloom รุ่นเก่านะครับแต่ตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะฮะแต่ใช้แพ็กเกจเก่าเนาะตัวนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงเนาะแต่พี่ชอบไงก็เลยซื้อมานะครับซึ่งร้านพี่ฝนยังมีอยู่เยอะมากๆว่างๆก็ไปดูได้นะของ wowpony นะ สวยเนาะแพ็กเกจใหม่มันจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับแต่ของเก่ามันจะเป็นแบบนี้เลยนี่น่ารักว่ะน่ารักเหมือนข้าพเจ้าเลยไปเป็นอันดับที่ 4 นะครับที่เรียกได้ว่าแพงอีกฮะก็คือแรมากๆซึ่งตัวเนี้ยพี่ได้มาจากน้องนะครับน้องให้พี่มาแล้วพอไปเช็คราคาก็โอ้แม่เจ้าราคานี่แบบพันบวกบวกบวกแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะซึ่งมันมีสีชมพูมุกด้วยพี่อยากได้และตามหาแล้วก็คือหาไม่เจอไงใครใจดีปล่อยให้พี่ก็ดีนะครับปล่อยให้พี่มากเลยฮะบีบมือเหมาะมาก เนาะสวยอะดูดิ กลิ่นหอมมากหอมกล้วยอยากกินกล้วยเลยคือได้กินแล้วพี่อยากกินกล้วยอะหอมจริงๆนะฮะเนาะ หอมเหมือนกล้วยขนมอะโอเคครับต่อไปนะฮะชิ้นที่3นะจ๊ะเด็กๆกับพี่ได้มาที่แพงก็คือเป็นต้นหอมไอบลูมนะครับซึ่งพี่เช็คราคาคร่าวๆก็โอ้1,500บวกๆเหมือนกันนะตัวนี้พี่ได้จากพี่กิฟร้านกิฟสวีทเดคอร์นะครับตรงฟิวเจอร์รังสิตนะ เป็นเด็กน้อยหน้าตาดีนะครับตัวนี้พี่ชอบมากๆเนาะสวยมากๆเลย นี่นะฮะก็เป็นพีช ต้นหอมของไอบลูมนะจ๊ะโอเคครับผมต่อไปนะครับเป็นอันดับที่3นะครับกับสกุชชี่ที่เรียกได้ว่ามหาแพงที่สุดของพี่นะครับก็ขวดนมของไอบลูมนะครับซึ่งเรียกได้ว่าโคตรเก่าแก่เหมือนกันนะซึ่งตัวนี้พี่ก็ได้มาจากร้านพี่แพร fairytale นะ อยากกินนมอัดเม็ดมากๆคือหอมนมอ่ะนมอัดเม็ดอ่ะขอดมนมหน่อย หอมจ้าหอมจ้าท่านี้ก็เป็นพี่เอาสีฟ้ามานะครับมันจะมีสีชมพูด้วยข่าวพี่แพรบอกว่าสีดำมันแรกว่านะครับ เนี่ยโห สโลว์มากๆเลยนะ โอเคครับผมต่อไปเข้าสู่อันดับที่2นะครับสำหรับสกุชชี่ที่แพงที่สุดของพี่นะครับกล้วยไอบูมสีชมพูมุกนะครับนี่ดูดิเลอค่าไหมกล้วยไอบูมสีชมพูมุก กลิ่นก็พี่เรียกว่ากลิ่นมันเหมือนจะไม่ค่อยมีนะเพราะมันค่อนข้างเก่ามากๆนะครับนี่ตัวนี้ราคาน่าจะ 2,000 บวกนะครับเนาะ กล้วยอะไรราคา 2,000 โอ้แม่เจ้าก็กล้วยไอบูมไงล่ะ เฮ้ยแต่ชอบมันฟินดีเนาะ ต่อไปนะครับผมอันดับที่1นะครับสำหรับสกุชชี่ที่เรียกได้ว่าโคตรแพงที่สุดของพี่นะครับก็ได้แก่ถึงก็คือแมวน้ำทองไอบลูมนะครับนี่ตัวนี้พี่ได้มาราคา 3,000 up เหมือนกันนะฮะ 3,000 บวกบวกนะก็เรียกว่าแต่พี่ก็รู้สึกว่าชอบนะมันน่ารักนะตัวนี้พี่ไปสอยมาจากร้านน้องพิมพ์เคยรีวิวแล้วแหละแต่น้องๆเอามารีวิวอีกรอบไงใช่ไหมมันน่ารักเนาะคือก็สังเกตได้เลยว่า รอยแตกเพียบคือไม่กล้าจะบีบแล้วนะฮะ ถ้าพี่บีบนี่คงแบบ ดูดิ นี่ฮะก็เรียกได้ว่าเป็นสกุชชี่ทองคำที่พี่เรียกได้ว่าถ้าพี่พกไปไหนก็ว่าพี่รวยเพราะพี่มีทองนะฮะหุยก็เรียกได้ว่าสกุชชี่ทั้งหมดนี้นะครับ9ชิ้นที่เป็นสกุชชี่ของพี่ที่เรียกได้ว่าแพงเนี่ยพี่ค่อนข้างรักและหวงมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีตามนี้เลยเนาะโอเคครับตอนนี้นะครับพี่ก็รีวิวสกุชชี่ที่เรียกได้ว่าแพงที่สุดในคอลเลคชันของพี่9ชิ้นหมดแล้วนะครับพี่ก็อยากรู้นะว่าน้องๆมีสกุชชี่ที่แพงที่สุดของน้องอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แล้วอยากรู้ไงกลางเดือนกุมภาหรือประมาณวันที่10กุมภานะครับพี่จะมีแบรนด์ใหม่นะครับของพี่ออกมานะครับคือแบรนด์สกุชชี่ซึ่งพี่ได้โปรโมทใน IG แล้วแหละก็คือปิงซูหมีนะครับยังไงน้องๆคนไหนอยากได้นะเตรียมเก็บเงินรอได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปลงตามร้านต่างๆรับรองว่าน้องๆต้องรีบเก็บนะเพราะพี่ทำมาจำนวนจำกัดนะกับปิงซูหมีนะฮะเดี๋ยวขึ้นรูปให้เลยนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่เป็นปิงซูแบบนี้เลยนะฮะยังไงถ้าน้องคนไหนสนใจจะเก็บของพี่นะสามารถเก็บได้เลยนะเพราะเป็นแบรนด์สกุชชี่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์แท้ของพี่แบรนด์แรกนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนพี่ด้วยนะจ๊ะแต่วันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่แตมคนหน้าตาดีและยังไม่มีแฟนขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ